ดีค่ะ ทานข้าวค่ะ พักเที่ยง พักเที่ยงแล้ว เดี๋ยวก็จะมาทานข้าวก่อนเด้อ ทักทายสักคลิป เมื่อเช้าก็ลงไปแล้วคลิปหนึ่ง ทำกับข้าวร้อนๆกิน กินง่ายๆ ทานง่ายๆ อบวุ้นเส้น โอ้ย กลิ่น อบวุ้นเส้นค่ะ ทานข้าวก่อน หิว <laughs> หัวฟูหัวบาน มัดผมมาก็เจ็บหนังหัว เดี๋ยวบ่าย 2ก็ลงไปทำงานอีกค่ะ หิวข้าวแล้ว ข้าวเช้าไม่ได้ทานเลย ตื่นเต้น <laughs> เริ่มงานวันแรก ก็ผ่านไปด้วยดี ก็ผ่านไปด้วยดี แต่ตอนบ่ายนี่ไม่รู้ มันแค่สถานที่เนาะ ทำงานก็เหมือนกับที่ผ่านมานั่นแหละ ยังไม่เจอปัญหาอะไรที่มันใหญ่ ยังง่ายๆอยู่ <laughs> เตะเข้าโกลตลอด ถามว่าทุกอย่างโอเคไหม ก็ได้รับคำแนะนำดีๆจากเพื่อนร่วมงานอยู่วันนี้ อย่างอื่นเราก็ไม่รู้หรอก ลักษณะคือเราไม่มีห้องเป็นของตัวเองไง เพิ่งไป เราต้องวิ่งสามตึก <laughs> ไปทำทุกห้องทุกโปรแกรมที่เขามี คนอื่นเขาจะมีโปรแกรมของใครของมันเนาะ เขาจะง่าย เขาบอกว่า โอ้โห แล้วเราอ่ะดันนวดได้ทุกโปรแกรมไง ยกเว้นของหมอที่เขานวดด้วยเชือก นวดด้วยอะไรอ่ะ ที่เขาเรียนมาเนาะ ของพวกคลังยิมนาสติกอะไรสักอย่าง เราจะทำไม่ได้ แต่ส่วนอื่นที่เป็น wellness <laughs> ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> ก็ถือว่าดีค่ะ วันนี้ สบายสบาย แต่หาตึกไม่ <laughs> เจอ เพราะมันเป็นซอกแซกอะทางลงมันเยอะ ทางขึ้นก็เยอะ ทางเลี้ยวก็เยอะลูก ขนาดคนไข้เขายังหาไม่เจอเลย เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งก็เข้าที่แล้วค่ะ สบายมาก <laughs> คนไทยเก่งอยู่แล้ว คนไทยมันเก่ง มันอ่อมน้อมถ่อมตน ไปอยู่ใสก็มีแต่คนแพง คนฮัก <laughs> อันดับแรกมันต้องไม่เป็นเข้าไว้ก่อนเนาะ ถามให้หมด ถามให้ดะ <laughs> สนุกดี สนุกดี ก็เลยไม่มีอะไรที่ <laughs> เป็นอะไรที่ special ให้เราคุยวันนี้มันยังธรรมดา ธรรมดาอยู่ <laughs> มีแต่หิวนี่แหละค่ะ <laughs> ชวนกินข้าวเที่ยงด้วยกัน ง่ายๆเนาะ ลงคลิปบาย เพื่อนๆเข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์ให้ไทญ้อด้วยเด้อ นี่แหละชีวิตประจำวัน ต่อไปก็จะมีเยอะกว่านี้ ในบ้างก็จะพาไปเที่ยวแล้วแดดออกแล้วเดี๋ยวนี้ สวยเชียว วันหยุดช่วงนี้มันจะมีวันหยุด เริ่มมีวันหยุดของประเทศเยอรมันโน่นนี่นั่นเนาะ วันหยุดมันสนุกเยอะแต่มันเสียอย่างเดียวอะงานตรงนี้อะรู้สึกคนอื่นเขาหยุดเราจะได้ทำงานเพราะเราอยู่ใกล้ <laughs> คนอื่นเขาไม่มา เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นการตกลงกับเขาเนาะเขาอยากได้คนที่อยู่ใกล้อะทำงานวันหยุดให้เขาด้วย แต่ก็ไม่ต้องเต็มวันหรอกเขาบอกแค่ช่วย เพราะว่ามันส่วนมากมันจะมี Termin เยอะ คนจะถาม Termin เยอะค่ะเลยต้องการคนที่สามารถทำให้เขาได้ ไทญ้อก็โอเคค่ะ เพราะว่าทำอาจจะถึงบ่ายโมง บ่ายโมงแล้วค่อยไปเที่ยวก็ได้ ไม่เป็นไรพอตื่นเช้ามาก็รีบไปทำแล้วก็กลับบ้าน เดินมา3 นาที ตอนบ่ายแล้วก็ไปหลั่นล้า <laughs> ไปไหนก็ได้ใช่ไหม ก็รู้สึกชอบค่ะ ที่ใหม่เนี่ย ทำงานที่ใหม่รู้สึกชอบ กว่าทุกที่ที่ทำมา เพราะว่ามัน ดูโอเคอยู่ ได้ค่าแรงดีด้วย 6 นาทีแล้ว <laughs> อบวุ้นเส้น ก็กินง่ายๆไปก่อนเนาะ ง่ายๆไปก่อน รอบเย็นก็ เลิกมา5 โมงก็จะไป ซูเปอร์มาร์ทไปดูว่าวันนี้มีอะไร วันนี้มันจันทร์ขอให้มี ถ้าไปตอนเย็นนะน่าจะมีของลง น่าจะมีของสดเยอะ เนาะก็จะมาทำกับข้าวรอสามีกับลูก วันนี้ลูกชายนะเขาอายุ15แล้วแต่เขาสูงมากเลย ประมาณ180เขาก็ไปฝึกงานที่เก่าค่ะ ฝึกงานที่เก่า แล้ว ครั้งที่สองแล้วเขาก็ไม่อยากเปลี่ยนเขาบอกเขาชอบตรงนี้ เขาชอบตรงนี้เขาเคยไปฝึกสองที่แล้ว ตรงนี้เขาจะให้ ค่าขนมเยอะ <laughs> เด็กเนาะ และอีกอย่างเจ้าของบริษัทอ่ะเขาก็ เหมือนจะเอ็นดูลูกเราไงเพราะเขาเห็นมาตั้งแต่เกิด ส่วนตัว ทั้ง เจ้าของผู้หญิงผู้ชายอ่ะผัวเมียคู่นี้เขาก็สนิทกับเราด้วยเขาให้ความเป็นกันเองทั้งที่เขา เนาะ ระดับอยู่ ก็โอเค <laughs> ได้นะเมตตา 8 นาทีแล้วค่ะไทญ้อ ทานข้าวต่อนะคะ ขอโหลดคลิปเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ